พ่อมึงชื่ออะไรไอ้สัตว์
Oh, I need to rest for a few.
เฮียอะไรมึง
เดี๋ยวไอ้กาเลย
รอล้าไอ้ชิบหายเด็กน้อยเฮีย
น้อยพ่อมึงไงเฮียพ่อมึงอะเด็กน้อย
อะไร
สถุนชิบหายเลยไอ้เหี้ยกระจอกไอ้สัตว์
อะไร
จอกแม่
อะไรเมื่อไอ้บนที่อะไรไอ้สัตว์ไอ้ควาย
บ่นที่อะไรมึงอะ
กระจอกแล้วจะทำไมกูล่ะจะทำไมไอ้เหี้ยกระจอก
ที่อะไร ควายกาก
ไอ้เด็กเดนไอ้สัตว์ไอ้เด็กเดนไอ้เหี้ย
ไอเด็กพ่อมึงอะเด็กพ่อมึงอะ
ติดแม่มึงเด้ติดแม่มึงเด้ไอ้สัตว์
สัตว์มึงกลับบ้านไปดูดนมแม่มึงไป
ติดพ่อ มึงไปกลับมึงไม่กว่ากลับบ้านกับแม่ไปควาย
เออ ไอ้เหี้ยจิ๋มกระป๋องรถ
สัตว์อย่ามากวนตีนแถว
ไอ้เหี้ยไปกลับไปนอนไป
เกลือไอ้สัตว์
มาแล้วกายควายมึงกลับไปนอนไปชิวๆไป
พักผ่อนไปน้องพรุ่งนี้ไปโรงเรียนน้องไปกลับไปบ้านไปควาย
สัตว์
โดเด็กกระจอกโอ้โห
เหี้ยกวนตีนพูดมากน่ารำคาญ
บนตีนแม่งเดสายสันดานไอ้เหี้ยไอ้ควย โอ้กระจอกจัดจริงๆอ่ะ
เหี้ย จอกพ่อมึงอ่ะพ่อมึงกาก
กากมากเลยมึงถามเมื่อกี้ดิมึงถามเมื่อกี้ดิเหี้ยกับมึงกระจอกหรือเปล่าไอ้สันดาน แคนมึงอะกากที่หายเลยไอ้สัส
ควาย มังกี้เขาเล่นดีๆเหี้ยมึงอ่ะมานั่งทะเลาะ
กระจอกเลย มึงจะทำไมอ่ะเออมึงจะทำไมล่ะเออยังดีกว่ามึงแล้วกันอ่ะ ดีกว่ามึงแล้วกันไอ้สัตว์ไม่ช่วยเหี้ยอะไรเลยอ่ะ สายเราตลาดไอ้เหี้ยกระจอกไอ้ควายมึงอ่ะไม่ต้องพูดมากไอ้เหี้ย
ตอมจัด อย่ามากระจอกแถวนี้ตามมา
ว่ามึงมากกว่า
ชิว
กระจอกมึงไงสัตว์เราจะร้ายเขาก็อาจจะช่วยไอ้ควายอ่ะอาจจะ
ตาย ตายตาย
โอ้ไอ้ควายกระจอกกระจอกไอ้กระจอกไอ้สันดานสันดานกระจอกกระจอก
ตาย สันดาน
กูตายแล้วไงตายแล้วไงควายหนึ่งหนึ่งกูไม่ไรสัตว์
สองสองแม่สัตว์
หนึ่งเป้าเย็ด
เออสองไม้ตะเกาทั้งสองกูไหมสัตว์ตะเกาในหาทั้ง
ไอ้เหี้ย
มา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 ไอ้สัตว์มา
สองเปล่าไอ้สัตว์ มึงแอดเพิ่มมาแอดเพื่อนไหมสัตว์แอดเพื่อนไหมแขนกระจอก
แอดมาดิเฮีย
ไอ้แขนกระจอกมึงแอดเพื่อนมาเลยควายไอ้แขนกระจอก แอดเพื่อนมาเลย แอดเพื่อนมาเลยแอดเพื่อนมาเลยมึงเก่งแอดเพื่อนมาเลย ไอ้กระจอกเอ้ยเหี้ยไอ้คุย
มึงแอดเพื่อนมาดิไอ้สัตว์ไอ้ควายอย่าปากดีให้มาก
มึงก็มาดิควายเออแอดเพื่อนไปมึงมาแล้วสายสันดานเนี่ย
มึงมาเลยสัตว์สองคนมึงอ่ะไอ้เหี้ยมา
เออมึงอะสันดานควาย
เออมึง
เลยสองคนมึงอ่ะ
สัตว์อย่ามาสันดานแถวนี้รำคาญไอ้เหี้ย
มาเลยมึงมาเลยสัส โอ้เราจะรู้เลยสัตว์ใครกระจอกไอ้สัส
พ่อดอกแม่ดอกไหนสัตว์
อะไรแม่งไปเกาหลีไอ้สัตว์ไอ้ลูกกะหรี่เอ้ย
พ่อมึงกับลูกกะหรี่
ไอ้ลูกกะหรี่แม่มึงก็ลูกกะหรี่ครอบครัวมึงกะหรี่งั้นแหละแม่มึงก็กะหรี่
ไม่เอามึงรับเพื่อนดิเหี้ยอย่ากากไอ้สัตว์รับเพื่อน
ควายเหี้ยสัตว์จักจน
แม่มึงก็ไปเกาหลีกันแหละสัตว์เกาหลีนี่
ดิ
เกาหลีแม่มึงไปเกาหลีดีๆเองไอ้สัตว์ทำไมไอ้เหี้ย
กะหรี่ขายถั่วไอ้เหี้ย ไอ้เด็กกระโปรง
มึงแหละไอ้สัตว์เด็กกระโปรงพ่อไอ้เด็กที่ผายมึงอะเด็กกระจอกไอ้สัตว์
กากกากกาก
เด็กกระจอกไอ้เด็กกระจอกไอ้เด็กกระจอกมึงไอ้เด็กกระจอกไอ้สายสันดานนึกว่าจะ โจ่ควายเนี่ยกระจอกไอ้สัตว์อันตราย
โสหน้าหน้าโสหน้าหน้า
ควายมึงจะทำไมล่ะมึงจะทำไมล่ะกระจอกเอ้ย เนื้อมึงเก่งมากไงไอ้เหี้ยสันดาน ไอ้ลูกกะหรี่ไอ้ลาวพม่าเหี้ยไอ้เด็กเปรตไอ้สัตว์ เด็กกระจอกไอ้สัตว์
Any fool.
โอ้เล่นกับเด็กไอ้สัตว์กระจอกเอ้ย ถุนไอ้เหี้ยนึกว่าจะโหด
ไปอย่ามาใส่ถุนแถวนี้ไป
กลับไปนั่ง กลับมาเรียนนมแม่กลับมาเรียนตูดแม่ไปไอ้สัตว์กลับไปนั่งเรียนตูดแม่เข้าไปเล่นเกมไปน้องไอ้สัตว์ สอนคนหมอยแม่ไปไอ้สัตว์
Ooh, wonderful.
ไปไอ้เหี้ยเด็กทั้งคืนไอ้สัตว์ ไอ้เด็กทั้งคืนไอ้เหี้ยเด็กกระจอกไอ้เด็กสั่งป่วยไอ้สัตว์
But a fool's hope.
โอ้กระจอกงั้นแหละพวกมึงไอ้เหี้ย
Ooh, wonderful.
แทงกระจอกพวกมึงไอ้เหี้ย
แคนมึงอะกระจอก
ไหนกูไม่มีแคนไอ้ควายแคนพ่อมึงดิควาย
ไม่แคนแสดงว่าเป็นคนกระจอก
โง่ว่าสัตว์ดูด้วย ไม่จริงอ่ะไม่จริงอ่ะกูออกเองไอ้ควายกูไม่อยากอยู่แคนไอ้เหี้ย แคนกูออกพวกมึงไอ้สัตว์
On you now.
โดไอ้ควายเอ้ย
Okie dokie.
นึกว่าเจ๋งไอ้สัตว์
You got nothing but a
มึงมานะไอ้สัตว์มึงมาทั้งสองนะไอ้สัตว์มึงมาทั้งคู่แล้วตะเก้าอ่ะนะเอา
Upside down. Oh, let's play.
มามึงมา
You got nothing but a
เออกูมาแล้วมึงมาด้วยไอ้สัตว์เดี๋ยวก็จอกด้วยสองคน
No rest for any fool. <laughs> Ha ha, the joke is on you now.
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
Born a fool is
กอดไอ้สัตว์กอดเด็ดกอดเด็ดนะฮะมึงมาด้วยไอ้สัตว์
กูไม่กดกูไม่กดกูจะเอาเอง
ก็เรื่องของมึงก็เรื่องของมึงก็เรื่องของมึง
เพราะ
กระจอกไอ้ควายไอ้ควายไม่กล้าทั้งสองเนี่ยไอ้สัตว์จะโด
อีสัตว์รอร้ายอะมึง
ควายอย่ามากากเพื่อนแถวนี้อย่ามาเพื่อนอย่ามาโกงอย่ามา
ไอ้ทั้งสองว่าไอ้สัตว์ทั้งสองมาดิ มึงก็มามึงก็มาทั้งสองอ่ะ มึงรับเพื่อนยังมึงเพื่อนยังไงแต่กูเพิ่มไปมึงรับยังไงสัตว์
Tonight we'll dance
มึงมาเลยนะไอ้เหี้ยนายเด็กเอ็มอาร์ก็กระจอกไอ้สัตว์คิวก็กระจอกไอ้สัตว์
พูดมากพูดมากพูดมาก
ก็เรื่องของกูเหี้ยกูโตแล้ว
Wonderful.
One of your structures is under attack.
นี่มันเด็กเหือหมอยของมึงไอ้สัตว์ สัตว์เด็กเหือหมอยมึงไอ้เหี้ย
Oh, I need to rest for
ไอ้สันดานไอ้เหี้ย
Hellborn have destroyed a Legion
เหือหมอยไอ้สัตว์
ตามเหี้ยแรงหนาพูดมากรำคาญแล้ว
tower.
มึงจะทำไมล่ะเออมึงจะทำไมล่ะกูพูดมากปากกูใช้ปากกูพูดเนี่ยใส่ปากกูพูด จะมาสังขืดหรอจะมาสังขืดหรอขอร้อง
Oh, I need to rest for a
เดี๋ยวจะมาสังขืดไปควาย เก่งเราตลาดแหละไอ้สัตว์
Born a fool is forever in good company.
ไม่ เก่งกับตัวเองหรอกไอ้เหี้ย
<laughs> Fool me once, shame on you. Fool me twice, join me. Ooh, wonderful.
Laughter is the best medicine. And my... Oh, let's play.
เอาทันเดอร์ร้านให้แป๊บนึง
Laughter is the best medicine and my preferred weapon of
เฮ้ยรถเกาะรถเกาะ เอาเพชรก่อนเร็ว
I need to rest for a few.
เยอะ
The reward of fools is forever in good company. Yeah.
พี่เดระวังมันไปแล้ว
พ่อมึงอะลูกพม่าไอ้สัตว์เขมรทั้งครอบครัว
บ้าน ปัญญาแค่ไหน
มังกี้วิ่งไปไหนเล่า
ของมึงอ่ะ อุ้ยอุ้ยแม่มึงเขมรไอ้สัตว์ไอ้สันดานไอ้เหี้ย
ควายสกปรกควายสกปรก
กระจอกอะไรพวกมึงอะไอ้หน้าไอ้กระป๋องหมาไอ้สัตว์ไอ้หน้าป๋องจิ๋มไอ้สัตว์
To rest for a few.
ไอ้เหี้ยได้จากว่าพ่อไปขโมยกล้วยพ่อมึงไอ้สัตว์
หิวกระป๋องรสเกลือไอ้แม่เย็ด
ไปสัตว์ไปนั่งโม้กล้วย พ่อ
Oh, let's play.
ต้องนั่งเกมหรอก
Yes. <laughs> Okie dokie.
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาอย่าร้องอย่าร้องไม่ดีไม่สัตว์
<laughs> I laugh at the face.